แบ่งกันนะ ดูความใหญ่โตมโหระทึกของไอ้แมวตัวนี้สิเนี่ย แมวป่า มาเป็นแมววัดแล้วเนี่ย ดูไอ้ดำกับอีด่างเนี่ยตัวเล็กกระจิ๊ดนึงพอมาเจอตัวนี้เข้า ตั้งชื่อให้มันว่าไงเนี่ย ตอนแรกมันกลัวคนมากเลยนะเนี่ย พอเจอหน้ามันมันวิ่งหนี วิ่งป่าราบเลย พอเอาอะไรให้มันกินบ่อยๆเข้ามันก็คุ้น แบ่งกันนะแบ่งกันนะดูไอ้แมวดำเนี่ยมันก็ใหญ่นะ แต่พอมาเจอตัวนี้เบลเลอร์เลย มาอีด่างมา อีด่างเนี่ยมันมีลูกไม่รู้มันออกไปออกลูกที่ไหนไม่รู้มันคาบไปไหนแล้วไม่รู้ แมวนี่มันมีวัฒนธรรมที่ดีมันไม่กัดกันไม่แย่งกันเหมือนหมา ไม่หวงกินเหมือนหมา ไอ้ตัวนี้ตั้งชื่อว่าไงเนี่ย <laughs> มันตัวโตมาก ตัวโตกินจุ ส่วนอีด่างมันไม่ค่อยกินอะไรแล้วเดี๋ยวนี้เอาอะไรให้กินก็ไม่ค่อยกิน แก่มาก ตัวนี้สังหารหมดเลย <laughs> ตั้งชื่อให้หน่อยชื่ออะไร ฮะ อีดำกับอีด่างไอ้ดำกับอีด่างไอ้นี่ แมวประจำอยู่ที่นี่ <laughs> มันไม่กินตอนนี้อีด่างไม่ค่อยกินอะไรเลย ตอนแรกที่มัน มาอยู่แถวนี้เนี่ย มันวิ่งมามันร้องขอกิน พอเราเปิดประตูออกมามันก็วิ่งหนีไปเลย เราก็ต้องโยนอะไรให้มันไปกินเรื่อยๆตอนนี้มาร้องขอกินถึงประตูห้องเลยตอนนี้ <laughs> ดูความที่มันเป็น มันน่าจะเป็นแมวบ้านมาก่อนนะเนี่ยไอตัวนี้ แต่นี้มันมาอยู่ในป่า หางมันก็เป็นหางขอดๆนะเนี่ย มันเหมือนแมวบ้านอ่ะ มันเป็นแมวตัวผู้ เอากินไปไม่ต้องไปห่วงมันละ ไอหมาด่างมันจะมาแย่งกิน กินไปกินไป ไอตัวนี้มันแก่มากแล้วเนี่ยไอ้ด่างเนี่ย ร้องไม่ออกแล้วร้องเสียงเล็กนิดนิ้วนิ้ว